รัก
แบบร้อยกิโลเมตรต่อชั่วโมงอะได้ไหม
ได้ยินข่าวว่าตัวเองอ่ะมีสอบมีคุมสอบตอนเย็นเตงเดี๋ยวเดี๋ยวดูทางข้างหน้า
ห้าโมงเย็นไปทันไปทันอาบน้ำทัน
ดูข้างหน้าก่อน
ง้ออันนี้ไม่ได้ตาม จี พี เอส มานะตามใจ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอ๋อโบอย่าว่าอย่างงู้นอย่างงี้เด้อ
จ้า จ้า
ห้าโมงเย็นมีคุมสอบ
จ้า เป็น adventure ไหมล่ะ
ดูดูสภาพถนนจ้ะไปทุกคนไป
พี่พอลล่าอ่ะทุกคนทุก
เออค่ะค่ะกลับนี้เรายังอยู่สภาพนี้ไหมคือถ้าอาบต้องเผื่อเวลาอาบน้ำด้วยเพราะว่าต้องไปก่อนหนึ่งชั่วโมงนะคะสำหรับภารกิจคุมสอบของเรานั้นก็ต้องบอกว่าเดิมพันด้วยบรรยากาศของความ
เออ
<laughs>
ฝนตกหนักอะเมื่อคืน
เหมือนมางานเทสรถอะ
โอ้โห ดูข้างหน้า
แป๊บหนึ่งนะคะท่านผู้ชมทุกคนเนี่ยขากลับเรายังกลับกันได้อยู่เนาะ
กลับได้ตัวเองต้องไว้ใจเขาตัวเองต้องไว้ใจหนู
จริงๆพี่ควรจะถามโบตั้งแต่ตอนเข้าซอยมาเมื่อกี้ว่าทางยังพอขับไปได้ไหมนะคะอุ้ย
ตัวเองต้องไว้ใจหนู ระวังแขน
เออ
ระวังแขนระวังตา
สวยดูดีเป็นหนี้กยศเด้อนี่ยังมาเบิดเด้อสู
จะถึงแล้วอีกนิดเดียว
เออยังมาเบิดเด้อสูนี่นะยังตายบ่ได้เด้อ
หนูอยากให้เห็นอีกมือหนึ่งจัง แบบมีความกอดรัดแน่นมาก
นิ้วเกร็งมากจ้ะนี่นี่อันนี้เป็นมอเตอร์ไซค์ที่บอบใช้ขับเรียนสมัยเรียน N เอ่อ Polymer Engineering right
ทุกวันนี้น้องยังอยู่ yes that
อ๋อ
my bicycle I bought it by
น้องยังอยู่เนาะน้องยังแบบ
yes I bought I brought I bought him by myself.
ไม่พัก บู I bought him by myself นะเธอเธอมีเวลานอนอยู่เนาะช่วงที่เธอเรียน
ไม่นอนวันละสองหรือสามชั่วโมงเอง
อุ้ยตรงนี้น้ำน่าเล่นมากเลยมันมีกุ้งฝอยนะอยากได้อุ้ย
ตัวเอง
เนี่ยตรงเนี้ยแบบเนี้ยมีกุ้งฝอยนะถ้าเป็นแบบเนี้ย
มีแต่ว่าอันเนี้ยคลองหนูอ่ะจะเป็นคลองสุดท้าย
อุ้ยดูดิ อุ้ยน้ำน่ากลัวมากอะว่ายน้ำเป็นไหม
เป็น อันเนี้ยคือเขาน้ำฝนมันตกหนักอะเนาะ
อุ้ยน่ากลัว
มันก็เลยปล่อยมา ไม่ได้น่ากลัวอย่างนั้น
มันน้ำมันแบบ
มันเชี่ยวอย่างเงี้ยเหรอ
เราลืมไปเราถ่ายวิดีโอเราต้องเก็บอาการเราต้องแบบเฮ้ยสวย
ถึงแล้วนี่ ถึงแล้ว
ถึงยังเนี่ย
ถึงแล้ว
เก่งก้นไปหมดเลยเนี่ย
เนี่ย ถึงแล้วนี่
<laughs> เป็นเป็นกำลังใจเย้
เอาเขาเอาไอ้นี้ออกแล้ว อย่างร่มรื่น
ถึงแล้วเหรอ
ถึงแล้ว
Hi oh very excited
โอ้ยพี่เข้ามา
ดูดิ
แบบแว้นมากอะ
อันนี้คือสภาพบ้านสวนของคุณโบโบนะคะอุ้ยอันนี้สวยมากเออแบบนี้ได้เลยอ่ะ
เลี้ยงหมูด้วยนะตัวข้างล่างข้างใต้นั้นหมูไหมล่ะ
น่าเอาแบบ อุ้ย
เห็นไหมได้ยินเสียงไหมหมู มีน้องหมูด้วยนะ
อ๋อหมูอยู่ในนี้
ใช่หมูดำหมูไม่รู้ว่าเขาเรียกหมูอะไร
หมูหมูแบบหมูกี้เหรอ
เออหมูกี้เหรอ
อุ้ยสวยมากเลยอ่ะ หน้าคนก็สวยบรรยากาศก็สวยได้อาบน้ำใหม่แน่จ้ะ
ระวังระวังระวัง พี่บอลมีความสอง ได้ยินว่ามีความสองโอ้ระวังระวัง มือมือมานี่
แจกความสดใสงอ
สาวบ้านหน้าจ้ะ
อาทิตย์หน้าไม่รับงานดีกว่า
มันผูอูนอนไหนเลยเด็ ผูอูนอน
อันนี้ข้าวหรือว่าหญ้าเนี่ย
ข้าว
เอาเหรอ
แต่ว่าตอนที่หว่านอ่ะมันมันแล้งมันก็เลยไม่ได้ดำแต่
เฮ้ยสวยมากเลยอะโบโบดูดิ
ปรากฏว่า เออสีเขียวตัดเนาะ
อ่ะหมุนหมุนตามกล้อง
หมุนยังไง
ถ้าโบหายไปคือโบตกที่หน้านะจ๊ะ
ตัว ตัว ตัวต้อง ตัวต้องเผื่อพื้นที่ให้หนู
เอาเหรอเอาใหม่
turn turn เอาใหม่
ไปหมุนหมุนหมุนซ้ายหมุนซ้าย
เกาะด้วยนะเกาะด้วยนะ
โอ้ยหมุนตัว ไม่ใช่ แค่นี้ก่อนเด้อ